Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing.
อ่ะชื่อปัญญา
อ่าขอต้อนรับนายปัญญา
มาแล้ ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปัน
สวัสดีครับครูปุกคุชิ
ค่ะ
สวัสดีครับ งั้นเราต้องสัมภาษณ์แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามีคนสงสัยว่าการฟังภาษาไทยอย่างเดียวเนี่ย มันจะทำให้ฉันเข้าใจภาษาไทยและพูดภาษาไทยได้หรอ
ได้เลยครับ
<laughs> อ่ะคุณชี้อยากรู้อะไร
คุณชิขอถาม น้องปันครับทำไมน้องปันถึงมาเรียนภาษาไทยอะครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็คือตอนแรกอะครับ คือ หลังจากที่ ปันเองจบ high school ที่กัมพูชาใช่ไหมครับก็ต้องต่อที่มหาวิทยาลัยก็เลยคิดว่าอยากมาเรียนที่ประเทศไทยอะครับ
ประเทศไทยอะค่ะ
อ๋อเพราะว่า เอาจริงๆไหมครับทุนทรัพย์ไม่เพียงพอครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว และที่สำคัญนะคะ ประเทศไทยเนี่ย หมอเก่งด้วย
ใช
ถูก่ครับ
อ่ะถูกอะไรครับ
ถูกด้วย เก่งด้วย
<laughs> ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ราคาไม่แพง อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ถามก่อนว่าเริ่มแรกอะเรียนภาษาไทยที่ไหน มาที่ AUA เลยไหม
อ๋อ เคยครับก่อนที่จะมาครับก็คือต้องไป หาเรียนภาษาไทยที่พนมเปญนะครับ ก็เรียนได้ประมาณ2-3เดือน2-3เดือนนะครับแล้วก็ย้ายมาที่ประเทศไทย ครับ
ครูเป็นคนไทยไหม
ไม่ครับ ครูเป็นคนกัมพูชาครับ แต่เขาสามารถพูดไทยได้แต่ไม่ชัด พอหลังจากที่ เรียนได้ประมาณ2-3เดือนก็รู้สึกว่า เราน่าจะเข้าใจภาษาไทยได้ก็เลยย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย พอย้ายมาปุ๊บฟังไม่รู้เรื่องเลย ไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไรแบบ ไปซื้อข้าวไปเดินไปนู่นเดินไปนี่ก็เดินไม่ได้กลัว อ่านภาษาไทยไม่
ไม่กล้าพูดเลยเหรอคะอ๋อ
ใช่ พูดไม่ได้เลยครับ
เอ้า ก็เรียนที่กัมพูชามา2 เดือนแล้วนะ
อ๋อจำไม่ได้ครับว่าครูเขาสอนอะไรไปบ้าง
จำไม่ได้เขาสอนยังไงอ่ะ มัน
เขาสอน เป็นแบบ ประมาณว่า แปลภาษาให้อะครับ มีคำศัพท์และใช่ถูกต้องครับมีคำศัพท์แล้วก็เอามาเรียงกันหนึ่งคำสองคำสามคำมาเป็นประโยคครับ
เป็นคำ
พอจำไม่ได้ก็เลยพูดไม่ได้ครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.